ที่พักติดทะเลจังหวัดตราดจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะทุกคน ที่นี่มีชื่อว่าบ้านทะเลภูรีสอร์ทอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ ที่พักจะอยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมกว้างมาก และสามารถตกปลาได้ ถ้าน้ำลงด้านหน้าจะเป็นหาดทรายค่ะ ส่วนด้านข้างจะมีคลองเล็กๆเข้ามาแบบนี้ ด้านในบริเวณที่พักมีต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆค่ะ เขาจะมีบ้านพักหลายแบบเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านพักของเราในวันนี้ สามารถจอดรถได้ใกล้ๆบ้านพักเลยค่ะ เราไปช่วง low season ค่ะอยู่ที่ 1,350 บาทต่อคืน แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน ตอนกลางคืนมีไฟสว่างเพียงพอเลยค่ะ ส่วนจุดตกปลาเราก็สามารถตีออกไปข้างหน้าได้ หรือจะหันมาตกตรงคลองก็ได้ค่ะ แต่ต้องระวังเรือผ่านเข้าออกนะคะทุกคน กว่าจะมาถึงก็เย็นแล้วค่ะ เราก็ต่ออุปกรณ์กันไปไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่พอพี่เขาหยอดกุ้งเป็นลงไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน ก็มีปลามากินเลยค่ะ ดูเหมือนจะมีไซส์ด้วยตัวนี้ น้องคือกินเร็วมาก ตอนนั้นยังต่อคันตัวเองไม่เสร็จเลยค่ะ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้ปลากระพงที่นี่ ได้ปลามาอย่างไวแบบงงๆค่ะทุกคน รับชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube เฟด ฟิชชิ่ง นะคะ